สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ SUN D ครับ เครื่องนี้มาด้วยอาการ ชาร์จแบตไม่เข้านะครับ ก็มีปัญหาตรงขั้วแบตครับ ทำให้ละลายฟิวส์ขาด ครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ที่มันมีปัญหา ทำให้ตรวจวัดแรงดันไม่เจอนะครับ บอกว่าเช็คแล้วนะครับ BMS ไม่ติดครับตอนนี้ BMS อาจจะ มีปัญหาด้วยนะครับ ลองเช็ค BMS ดูครับ ลองจ่ายไฟออกมาลอยๆครับ ในขณะที่ ไม่มีโหลดครับ ในขณะที่ยังไม่ได้ต่อเครื่องก็ลอง ตรวจเช็ค BMS ก่อนนะครับอันนี้ผมทดสอบจ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องครับ จ่ายแผงจ่ายไฟ AC ครับ ก็ทำงานปกติแล้วครับ ทดสอบโหลดที่ 528 วัตต์ครับ รุ่นนี้หน้าจอใหญ่ครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ มีแรงดันด้าน AC in ครับ แรงดัน AC out โหลดที่ใช้งานกี่วัตต์ครับ ไฟจากแผงมาที่กี่โวลต์นะครับ แบตเตอรี่มีที่กี่โวลต์ตอนนี้นะครับ ไม่มีการชาร์จครับ อยู่เป็น 0 แอมป์ ผมลองปิดโหลดดูครับ พอปิดโหลดปุ๊บนะครับ เหลือชาร์จทันทีครับ 25 แอมป์ เปิดโหลดปุ๊บนะครับ ใช้โหลดอยู่ที่ 500 กว่าวัตต์นะครับ เหลือชาร์จอยู่นิดหน่อย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูว่า แบตเตอรี่มันเต็มหรือยังนะครับ อยู่ที่การตั้งค่าหลายๆอย่างเลยนะครับ ทุกๆเมนู เราตั้งชาร์จที่ 40 แอมป์นะครับ กับแบตเตอรี่ กี่แอมป์ไม่รู้นะครับ ผมใช้แบตเตอรี่ 100 แอมป์นะครับ ถ้าใช้ 100 แอมป์ก็ต้องชาร์จที่ 30 แอมป์ครับ ข้ามไปค่าที่จำเป็นก็คือเมนูที่ 16 เมนูที่ 26 เขาตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ 27.7 ครับ โวลต์ลอยตั้งไว้ที่ 27.5 กับแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่เขาตั้งเต็มไว้ที่ 27.5 ครับ ตอนนี้ แบตเตอรี่มีที่ 25 โวลต์ครับ ก็เหลือชาร์จอยู่ที่ 6 แอมป์ พอปิดโหลดปุ๊บนะครับ ไฟแผงทั้งหมดก็จะมาชาร์จแบตนะครับ ตามค่าที่เราตั้งไว้ผม fix ไว้ที่ 30 แอมป์ มันก็จะชาร์จบวกลบที่ 30 แอมป์ครับ ไฟจากแผงมาได้ที่ 700 ครับ ผมเปิดโหลด 500 ดูว่าไฟแผงจะมาเท่าไหร่ ไฟแผงมาได้เท่าเดิมครับ ก็ยังเหลือชาร์จอยู่ครับ เครื่องนี้เราไม่ได้ modify ใดๆในภาคอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ซ่อมใดๆนะครับในภาคอินเวอร์เตอร์ ก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันนะครับว่าเครื่องมันใช้งานได้แล้วนะครับ ถ้าไฟแผงมีเยอะนะครับมันก็จะเหลือชาร์จเต็มๆตอนนี้ไม่มีแดดเลย สงสัยฝนจะตกอีกแล้วครับ พอปิดโหลด พอปิดโหลดนะครับก็เหลือชาร์จทันทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกับผมช่างเอ๋ลำพูนสวัสดีครับ